สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่
Robocafe ครับ
อันนี้ของเพื่อนพี่
อ่า
พี่ฝากซื้อหรือไง
พี่ฝากซื้อเพราะว่ามันเป็นซูชิโร่
บ้านเราไม่มีเหรอ
บ้านเราไม่มีขาย
เฮ้ยใช่เปล่า
มันเหมือนตัวเขาบอกว่าตัวนี้เป็นตัว limited แต่ไม่รู้ limited จริงป่ะ
ไม่จริงหรอก
ไม่รู้ยังไม่เห็นนะ
ไม่
เราไปเดินทอยอาร์ตเรายังเจอเลย
แต่ว่า ใช่แต่นั้นที่ญี่ปุ่นไง
อ่า
แต่ที่ไทยไม่เอาเข้ามา
ใช่ใช่มันอาจจะเป็นแบบนั้น
คือ
เมืองไทยมัน
คือมันเป็นหุ่นธรรมดาหุ่นตำรวจอะไอตัวนี้จำได้ไหมที่พี่เคยมาที่มันเป็น
ไม่เข้าทุกตัว จำได้ เป็นร
รถมอเตอร์ไซค์กับไอตัวเนี้ย
ถ มอเตอร์ไซค์ขี่รถ
แล้วมันก็เป็นซีรีส์ต่อเนื่องแล้วตอนนี้มันไปเหมือนว่าทำไปกับรถขนซูชิโร่เนี่ย
มอเตอร์ไซค์ตำรวจ
อ๋อเหรอ
ก็เลยว่าเฮ้ยน่าแปลกดีเห็นมันรีวิวเลยบอกเฮ้ยซื้อให้กูกล่องหนึ่ง
แกะเลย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 
แกะเลยแกะเลยเอก
อยากรู้เหมือนกัน
อุปกรณ์
อยากดูรายละเอียดไม่ใช่เหรอ
แต่มันก็ ก้องก้องอ่ะซีรีส์นี้มัน ไม่บูมอ่ะ
ให้เด็กเล่น
ไม่เท่ากับชินคันเลียนเนาะพี่เอก
<laughs> แล้วชิคกี้เล่นมันโอ้โห
ต้องแปะสติ๊กเกอร์อีก ไม่แปะเนี่ย
เนี่ย
อ่ะ
เดี๋ยวนะ
<laughs> จัดเลยกูขี้เกียจแกะ
กล่อง กล่องก็เบ้อเร่อ เปิดข้างในมาแป๊บ
โหนี่
แปะเละเทะหมดไม่ชอบเลยอ่ะกล่องแบบเนี้ย
มันทำให้เด็กเล่นจริงนะ
อืม
คือได้มาก็ต้องทิ้งเลยถูกไหม
อืม
แกะเลย เนี่ยเราเด็กโคงเล่น
เดี๋ยวเราเอาทีละอันนะ นี่ตัดก่อน อ่ะ ทำนะ แล้ว กู ทำอย่างนี้แล้วจะต้องแกะยังไง ใช่ป่ะ ถ้าไม่ฉีกขาดแล้วจะต้องแกะไง
อ่าอุ้ย
ตัดเอาหน่อย
นี่พี่ตัดนี่ นิ้วผมเอาไว้นิ้วผมเอาไว้
ที่
แล้วก็
มันแมนด้วย
อันนี้สติกเกอร์คืออย่างนี้ ในเนี้ย
ไปละ
มันก็แบ่ง detail ออกมาใช่ไหม มันก็แบ่ง detail ออกมาใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นมือ อันนี้ก็คือเป็นหน้ารถ อันนี้ก็คือเป็นท้ายรถกับไอตัว
ตัวหุ่นอะตัวหุ่นที่มันจะไปรวมกับรถ
หุ่นนะ อ่ะแล้วอันเนี้ยมันก็เป็นสติกเกอร์
ตัวดำเนินเรื่อง
ใช่แปะ
มันก็จะมีรูปซูชิ มาให้แปะแล้วก็เป็นตาหุ่น เหมือนกับ
คือตัวหุ่นเนี่ยมันไม่มีก็ให้แปะ
ให้แปะเอาอยากจะ
จะเอาตาแบบไหนจะเอาตาหวานหวานซึ้งหรือตา
ตามีความสุข ตาโกรธ
แต่คือ
แกะเลยไหม
แกะเลยแต่คือที่ผมสงสัยอ่ะ คือมันติดตามันติดได้ตาเดียวถูกไหม
ถูก
ใช่
เออแล้วมันให้มาสี่อันมาสลับเปลี่ยน
ก็ต้องซื้อสี่ตัวไง
สี่ตัวมันก็ให้นี่มา เพิ่มขึ้นอีกไง
ก็จะเหลือ
เอาไว้สแปร์
โอ้ คืออะไรวะทาคาร่าคุมิ ซูชิโร่ซูชิโร่
โอเค
อ๋อนี่มันก็บอกเลยนะว่าโอ้แต่ตัวเล็กไปหน่อย อ๋อไม่ได้บอกไอ้นี่ฮะบอกว่าเป็นจานของซูชิโร่แล้วก็มีรูปเหมือนแบบที่ซูชิโร่ขายพวกหน้าปลาดิบพวกหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ เอกเสร็จยัง
ยังไม่เสร็จ
<laughs>
อ๋อโอ้โห แต่รถก็มีกลไกด้วยนะ นึกถึงไอ้นี่พี่อ่ะกุ้งอ่ะ กุ้งกับมะเขือเทศพี่อ่ะ กุ้งมะเขือเทศ
ยังอยู่นี่เลย ใครสนใจมั่งกุ้งกับ
มะเขือเทศ
แอปเปิลกุ้งกับแอปเปิลโอ้โหพี่เอก
มะเขือเทศ มะเขือเทศ
แอปเปิล
อันนั้นแอปเปิลเหรอ
เออแอปเปิ
อ้าว
ล
ซื้อมาทำไม
เรียบร้อยอ่ะพี่เอกเล่นเป็นไหม
ยังไม่เคยเล่นเลย
ผม
เมื่อกี้ก็เสร็จตรงนั้นเหมือนกัน ตรงนี้ปะตรงนี้มาใส่ในนี้
ไม่ใช่ ดูคู่มือเลยแล้วกัน
แกะเลย อ่า
อ๋อ นิดนึง นะครับ นี่
อันนี้เลย
นี่
อ่ะ
อืม นี่
อ๋อ พี่เอกนี่
อ่า
นี่
ก่อนที่จะหนีบเอาอันนี้ใส่ไป ตรงนี้ก่อน
อืม
อืม อืม
ใช่ไหม
จัดระเบียบดีๆ อ้าวคู่มือมาแล้ว
คือ
อืม
เป็นรถละซูชิโร่
อ๋อรู้แล้ว
อืม
คืออย่างนี้
อืม
คือมันเหมือนแบบเป็นรถแล้วก็เป็นหุ่นตัวเนี้ย
ไอหุ่นตัวนี้มันเป็นตัว
แล้วพอมันจะแปลงร่างมันก็จะต้องเอาหุ่นตัวเนี้ย
ไปรวมตัวไก่นั้น
แปลงเป็นคีย์หนึ่งแล้วไปจิ้มในสามร่องเนี้ย แล้วมันก็รถมันก็จะเด้งปึ้ง
ของไฮคาร์ด
ไม่หายเลยใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอ ดู
เนี่ยนี่คือประกอบเสร็จแล้วถูกป่ะ
อันนี้เป็นรถ
นั้นเวลาจะสู้ปุ๊บ มันจะต้องถอดไอ้ชุดนี้ออกมา
อ่า
ถอดไอ้นี้ออกมา
อ่า
เสร็จ
แล้วนี้ก็จะเป็น
นี่มันก็คือร่างรถถูกป่ะ
ท่อนในนี้ อ่า
พร้อมจะกระเด้ง
เสร็จ แล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ยแปลง
มันอย่างนี้ไอตัวเนี้ยมันจะต้องแปลง มันต้องพับ
ใช่
อุ้ยตัว
ใช่ป่ะ แล้วก็พับหัว
กองแกงอยู่นะ
แล้วก็ พับอย่างนี้ พับอย่างนี้ อย่างนี้
ทำไมมันไม่อยู่
นี่ โอเค
อ่ะ
แล้วก็อย่างนี้
เสร็จแล้วก็มา
จิ้มก่อน
จิ้มตรงเนี้ย
อย่างนี้เหรอ
จิ้มไปเลย
นี่
นั่นแหละ
โอ้
จบ
อ๋อนี่ มันล็อกงี้ มันล็อกงี้นะ เหยียบ
ล็อกประมาณเนี้ยกอกแกกกองแกงอ่ะแล้วก็จิ้ม
กองแกงชิบหายเลย แล้วก็
เข้าไป
เอาด้านเนี้ย ใส่เข้าไปอย่างนี้
แล้วตัวมันก็จะกลายเป็นขา แล้วตัวรถก็จะเป็นหัว
นี่
ตัวเป็นเอว
ใส่อย่างนี้นะใส่อย่างนี้นะ แล้วก็ ดันมันเข้ามา ดันเดินหน้า
มันก็จะไปจิ้มสวิตช์มันก็จะแล้วก็กดล็อก
อุ้ย
ไม่ล็อกด้วย เฮียไม่ล็อกด้วย
เดี๋ยวมันไม่ล็อกมันแค่นั้นเสร็จอันนี้ก็จะกลายเป็นดึงออกมาเป็นเท้า
ไม่ล็อกด้วยได้แค่นี้เอง เท้า
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นี่อันนี้อย่างนี้
ใช่
อันนี้ เป็นเท้าอย่างนี้ชึบ อย่างนี้เท้าอย่างนี้ แล้วก็ ใส่ล็อก
ใช่ใช่อย่างนั้นแหละ
งัดเข้าไป
ใส่สไลด์เข้าไปอ๋อสไลด์เข้านี่สไลด์เข้าร่องโอ้โหสไลด์เข้าร่องเล็กๆนี่นี่อย่างนี้
ใส่
สไลด์เข้าร่องเล็กๆนี้ นี่
แล้วก็ติดมือ
ติดมือไว้ทำซูชิ
มือทำซูชิ
ติดมือตรงไหนวะ
นี่เอาติดมืออย่างนี้
เสร็จ จบ
เรายังความสนุกมันอยู่ตรงที่เราต้องเอาสติกเกอร์ซูชิมาติดตรงนี้ ตรงนี้
ติดตรงไหนจ๊ะ
ตรงนี้
อ๋อติดหน้าแข้ง
หน้าแข้ง ติดหน้าแข้ง
อ๋อจานซูชิติดเรียงตรงนี้
สติกเกอร์ จานซูชิ
โอเค
เสร็จแล้วเหรอ
แต่ถึงก็คือของเล่นเด็กจริงๆนะ
ของแค่เด็ก
มันต้องมีหลายๆชิ้นใช่ไหม
คือที่พี่เคยดูในรีวิวอ่ะ มันมียานแม่ และไอ้ตัวนี้ไปรวมกับยานแม่ได้
ตัวนี้รวมกับยานแม่
เนี่ย
ยานแม่อะไร
มันเหมือนเป็นฐานป้อมตำรวจแล้วแปลง อะไรเป็นหมาเป็น
ไม่ใช่รถไปจอดนะ
แล้วก็มีเครื่องบินที่พี่ไปยืนเล็งอยู่เห็นไหม
อ๋อเหรอ
ไอ้เครื่องบิ
มี เครื่องบินโบอิ้ง
นโบอิ้ง
NA
ANA
เอ
แต่แม่งราคาแพงไม่เอากล่องใหญ่ไม่มีที่เก็บ
และตัวมันจะใหญ่ขนาดไหนทราบไหมครับ
โอ้ย ANA ตัวใหญ่
ไม่รู้เลย กล่องเบลเลอร์เลย
ตัวใหญ่เลย
ANA ตัวใหญ่ตัวอย่างนี้เลย
แล้วมันต้องใช้ตัวนี้กี่ตัว
ยืนส่องไอ้สอย ไม่ไอ้ ANA นั้นก็เป็นอีกอันหนึ่งของมันเลยแปลงเป็นหุ่นของมันเอง
เป็น ไอ้นั่นของมันอีกอัน
ไม่มันจะต้องมีสลัก ในการเสียบ
นึกไม่ออกต้องไปดูรีวิวอ่ะ
มีอยู่ในตู้แค่นั้นแหละ ใช่
ของเล่นก็ประมาณนี้
ก็ ทาคาร่าโทมี่
อืม
ให้
พูดถึง
ให้
เด็กเล่น
ทาคาร่าโท
มันทำให้ดีกว่านี้ก็ได้นะ
ไม่ก็ของเล่นเด็กอ่ะ
หลัง
นะเขาให้เด็กเด็กนิ้วนิ้วไง
มันก็พวกโทมิก้า
ๆเฮ้ยทาคาร่าก็ทำทรานส์ฟอร์เมอร์
มันก็อย่างเงี้ย ก็ไม่ดี หลังๆก็ไม่ดี
ใช้นิ้วใช้นิ้ว
เออ
ให้เด็กเล่น
มีซีรีส์ที่ทำ จะบอกว่าทำดีก็ไม่
บันไดก็ทำให้เด็ก ถูกไหมทำไมบันไดทำได้ดีกว่าทาคาร่า
ก็ได้แค่นี้ไง บันไดพี่ดูของเล่นเล็กๆมันเด็ก ก็ทำได้แค่นี้เหมือนกัน พูดถึงทาคาร่าโทมี่ พูดถึงอันนี้อะไรทาคาร่าโทมี่ใช่ป่ะ
อืม
มันมีค่ายหนึ่งถ้าเป็นโคนามิยังดีกว่านะ
อืม
โคนามิอ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าผมได้
มีเหรอ
Justice Riser มา
Justice Riser อ๋อ
ผมได้มาครบชุดเลยเดี๋ยวเอามารีวิว Justice Riser ไม่มีคนทำ
อันที่มายั่วน้ำลายเปล่าวะ อันนั้นป่ะ
ไม่ใช่อุ้ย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 
ที่ <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหน
อุ้ย อุ้ย
อยู่ไหน
รู้แล้วรู้แล้วอ่ะ เดี๋ยวยังไม่จบ
<laughs> ปิดคลิปก่อนไปก่อน
ยังไม่จบเดี๋ยวก่อน
จบยัง
คืออย่างนี้ ของเล่นเนี่ยเขาทำให้เด็ก
อืม
มันก็จะ step ประมาณนี้แหละ
อืม
ไม่ได้คาดหวังหรือไม่ได้อะไรให้พลาสติกมันดีกว่านี้หรืออะไรนะฮัตโบมันก็ไม่ต่างกัน
อืมอืม ก็ประมาณนี้แหละประมาณนี้
แต่คืองี้ มันมีอีกค่ายหนึ่งที่น่าเล่นก็คือโคนามิ
อืม
เนี่ยมันก็ทำพวก
มันยังทำอยู่เหรอตอนนี้
ทำเป็นอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ละซีรีส์ล่าสุดแต่ว่าโคนามิที่ทำออกมาเนี่ยมันก็จะมี
ไม่ค่อยทำแล้วมั้ง อืม
Arm Driver
อืม
Arm Driver มี พวกตระกูล Justice เหรอมั้ง
Justice
Justice Riser พวกแกนเซเซอร์พวกอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวจะมีมารีวิวให้ดูก็ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเดี๋ยวเราจะไปทำคลิปต่อไปคลิปต่อไปเนี่ยเป็นตัวที่ไม่รู้จะลื้อได้ป่ะเป็นตัวที่ อะไรนะเราจะย้อนกลับไปหา ไมโครแมน
อ๋อ
โอ้
โอเค
เจาะเวลาหาอดีต
ครับฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับที่ช่
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกัน
โรโบคาเฟ่ครับ
อง ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ